Attitude Mom Little plus Pro ทู เล็กมาก
กระทัดรัดรูปทรงน่ารักใช้งานง่ายแล้วก็ฟังก์ชันครบครันนะคะ
คุ้มราคา และแบรนด์นี้ที่ฟ้าชอบมากเลยก็คือเขามีแอดมินคอย standby นะคะ ตอบคุณแม่ถึงเที่ยงคืนนะคะ อะไรจะดูแลเราดีขนาดนี้นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ฟ้าจะพามารู้จักเครื่องปั๊มนมนะคะ เป็นเครื่องปั๊มนมตัวที่สองนะคะ ที่ฟ้าเลือกซื้อมานะคะ เนื่องจากตอนนี้พอเราเริ่มกลับมาทำงานแล้วเนี่ยเราก็จะเริ่มหาเครื่องปั๊มนมที่แบบ
พกพาสะดวกหรือสามารถที่จะเอาไปทำงานด้วยได้ พกพาไปทำงานด้วยได้นะคะ
เราก็เลยปรึกษากับ Attitude Mom นะคะ เขาก็เลยแนะนำเป็นตัวรุ่น Little plus pro ทู มานะคะ นี่นะคะ ซึ่งเครื่องนี้นะคะเป็นเครื่องที่ราคาเนี่ยเหมาะกับคนที่แบบอยากจะเริ่มต้นใช้แบรนด์นี้นะคะ ราคาไม่แรงนะคะ แล้วก็รูปทรงเครื่องเนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวที่ฟ้าเนี่ยพกพานะคะ ออกไปทำงานด้วยบ่อยมากนะคะ เพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยมันเล็กมากนะคะ รูปทรงเขาเนี่ยโค้งมนมินิมอล และที่สำคัญคือน้ำหนักเขาเบามากค่ะ และตัวนี้นะคะที่ฟ้าชอบอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือกดหยุด pause ได้ ห้า นาที แล้วเราก็ค่อยกลับมาปั๊มต่อ เวลามันก็จะนับต่อไปเลย และข้อดีอีกอย่างก็คือตัวนี้ด้วยความที่มันเป็นมอเตอร์เดียวเนี่ย มันก็จะตามมาด้วยเสียงที่แบบเบามากทำให้เวลาเราใช้เครื่องปั๊มนมเวลาอยู่ในที่ทำงานเนี่ยไม่รบกวนเพื่อนร่วมงานนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะมีโหมดไฟ แอล อี ดี นะคะ มาเหมือนเดิมถึงแม้ว่าตัวนี้จะเป็นตัวเล็กนะคะ แต่เขาใส่ห้าโหมดอัจฉริยะมาให้ตามปกติทุกอย่าง ซึ่งแบบคุ้มราคา เพราะว่าตัวนี้ราคาหลักพันเท่านั้นเองนะคะ และแบรนด์นี้ที่ฟ้าชอบมากเลยก็คือเขามีแอดมินนะคะ คอยตอบคำถามเรื่องนมแม่นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นการใช้เครื่องนะคะ เทคนิคนะคะ การใช้โหมดต่างๆนะคะ เขามีแอดมินคอย standby นะคะ ตอบคุณแม่ถึงเที่ยงคืนนะคะ
ถ้าเกิดว่าใครสนใจเดี๋ยวฟ้าจะแปะลิงก์รายละเอียดไว้ให้นะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาเครื่องปั๊มนม เครื่องเล็กใช้งานง่าย แล้วก็ฟังก์ชันครบครันนะคะ ฟ้าแนะนำตัวนี้เลยค่ะ Attitude Mom รุ่น Little plus Pro ทู ค่ะ